ถ้าเรามีระบบหาเงินออนไลน์ที่ดีนะครับ เงินจะเข้ามาแบบนี้เลยนะครับ เช้านี้นะครับมาแต่เช้าเลยเจ็ดโมงกว่านะครับ ได้ค่าคอมมา หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาท เดือนนี้ผ่านมา สิบสาม วันแล้วนะครับ นี่คือค่าคอมที่ได้ใน สิบสาม วันนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาท สิ่งสำคัญนะครับที่จะทำให้ลูกค้าทักหาเราแล้วก็ซื้อสินค้าได้ด้วยตัวเองนั่นก็คือหนึ่งก็คือเราจะต้องมีช่องทางในการให้ลูกค้าติดต่อหาเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok หรือว่าใครที่ทำเพจนะครับ ก็จะให้ลูกค้าทักมาที่เพจ แต่สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องทำคลิปวิดีโอให้ประโยชน์นะครับ ให้ทำคอนเทนต์โพสต์ลงอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ คอนเทนต์ต้องเป็นคอนเทนต์ที่ลูกค้าดูแล้วเขารู้สึกว่าเขาได้ประโยชน์นะครับ นั่นแหละเขาถึงจะทักมา สิ่งที่สองที่สำคัญก็คือระบบซื้อขายผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ เพราะว่าเมื่อลูกค้าทักมาแล้วเขาสามารถที่จะซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ได้ด้วยตัวเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ เขาก็สามารถกดสั่งซื้อสินค้าด้วยตัวเอง แล้วก็ระบบหลังบ้านก็จะจัดการส่งสินค้าให้ลูกค้าแพ็คของให้ลูกค้า เราทำหน้าที่เพียงแค่ทำคลิปโพสต์ลงปั้นช่องให้เติบโต แล้วก็สร้างฐานลูกค้าให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทำเพียงแค่นั้นนะครับ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นไหลเข้ามาในทุกๆวัน